สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะสำหรับการรีวิวอนิเมะก็สำหรับรีวิวอนิเมะกันในวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับก็คือเรื่อง Non non biyori nonstop นั่นเอง ซึ่งจะให้รีวิวแบบสรุปใจความสั้นๆก็คือ เป็นเรื่องดีภาพสวยเฟรมธรรมชาติดีเลย มันก็จะดูสั้นไปเนาะสำหรับแค่นี้ก็เอาเป็นว่าเรามาคุยกันในแต่ละประเด็นกันเลยแล้วกันนะครับในแง่ของการเดินเรื่องก่อนเลยการเดินเรื่องเนี่ยก็ยังคงเป็นแนวสไตล์แบบชิลๆนะครับผม ก็คือภาคแรกภาค2มาชิลยังไงภาค3ก็ยังอย่างนั้นนะครับภาพก็จะเล่าถ่ายทอดในมุมมองของชนบทหรือว่าบ้านนอกของญี่ปุ่นในมุมมองของเราเด็กๆซึ่งตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีไทม์ไลน์ของเขาอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกเราตรงๆสักเท่าไหร่เราอาจจะต้องสังเกตในส่วนของสภาพฤดูในเรื่องหรือว่าในแง่ของบทพูดหรือว่าการศึกษาของตัวละครอย่างเงี้ยช่วงปิดเทอมช่วงอะไรเงี้ยเราก็จะพอประมาณการช่วงเดือนในเรื่องได้นะครับในแง่ของตัวละครกันบ้างนะครับในแง่ของตัวละครเนี่ยภาคนี้เราก็จะได้เห็น แง่มุมของตัวละครต่างๆมากขึ้นเราได้เห็นมุมความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆที่มีมาในช่วงอดีตที่อาจจะยังไม่ได้เล่าในภาคแรกหรือว่าภาค2มีการเพิ่มตัวละครใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อไม่ให้เรื่องเนี่ยวนอยู่กับตัวละครเดิมๆจนเกินไปและทำให้เรื่องเนี่ยมีการเล่าได้มากขึ้นกว้างขึ้นนั่นเอง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสำหรับอนิเมะเรื่องนี้เลยก็คือการปล่อยเฟรมภาพที่เป็นภาพธรรมชาตินะครับ อยู่แบบเรื่อยๆซึ่งสำหรับผมเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยได้ปล่อยให้ตัวละครเนี่ยได้คิดถึงหรือว่าได้ตัดสินใจเรื่องบางอย่างยกตัวอย่างเช่นแบบตัวละครเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นะครับแล้วก็จะมีตัวละครแบบตัวหนึ่งหันไปมองแบบ ท้องฟ้าภาพก็จะตัดไปที่ท้องฟ้าตัดไปที่ทุ่งนาตัดไปที่ภูเขาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการปล่อยให้ตัวละครเนี่ยได้คิดหรือว่าได้ตัดสินใจนะครับ หรือในทางกลับกันตัวเรื่องเนี่ยอาจจะเป็น ฝ่ายที่ทำให้เราเนี่ยได้คิดอะไรเรื่อยเปื่อยแทนนะครับท่ามกลางภาพของธรรมชาติ แต่ถ้าหากจะพูดกันในทางลบๆเลยจริงๆเนี่ย ก็อาจจะมองในแง่ว่ามันเป็นการ แช่เฟรมโดยกินเวลาในส่วนของส่วนอื่นไปอย่างเช่นแบบสมมุติว่าใน1นาทีอย่างเงี้ยมีการใช้ภาพธรรมชาติประมาณ10วินั่นหมายความว่าในส่วนของบทอื่นๆอย่างเช่นบทพูดก็อาจจะเหลือแค่50วิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็คงขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะแต่สำหรับผมเนี่ย มันเหมือนเป็นการปล่อยให้เราได้ ให้ตัวละครคิดหรือว่าปล่อยให้เราได้คิดท่ามกลางภาพของธรรมชาติมากกว่าและกิมมิคสำคัญในเรื่องนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสำคัญไหมแต่สำหรับผมผมว่ามันค่อนข้างจะสำคัญระดับหนึ่งเลยก็คือ กิมมิกเนี้ยผมอะแทบจะจำไม่ได้เลยจริงๆคือ พอดู ความห่างของภาค 2 กับภาคเนี้ยมันห่างประมาณหนึ่งผมก็เลยจำในส่วนของ detail เรื่องแบบโดยละเอียดไม่ได้ ซึ่งกว่าผมจะมาเริ่มแบบเอะใจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปกลางๆเกือบท้ายเรื่องแล้ว ซึ่งสำหรับใครที่ไล่ดูมาแบบไล่ดูมาใหม่หรือว่าเพิ่งมาดูแบบติดกันเลยอย่างเงี้ยภาคแบบ1 2 3เลย อาจจะ อ๋อหรือว่า get ในทันทีนะว่าผมจะสื่อถึง กิมมิคไหนแต่ว่าใครที่ยังงงอยู่ว่าเป็นกิมมิคไหนเดี๋ยวผมเฉลยท้ายคลิปแล้วกัน และอีกหนึ่งกิมมิคนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการพูดถึงในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนิดหน่อยละกันสำหรับใครที่ไม่ชอบ spoil ก็ขออนุญาตบอกไว้ก่อน ก็จะเป็นเรื่องของตัวละครชายที่มีบทมากที่สุดในเรื่องนะครับใช้คำว่ามีบทมากก็ มันก็มากที่สุดแล้วสำหรับตัวละครชายเนาะก็คือจะเป็นพี่ชายของบ้านโคชิกายะนะครับโคชิกายะเนี่ยเป็นนามสกุลนะก็คือจะเป็นนามสกุลของทั้งตัวพี่ชายตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็นามสกุลของโคมาริแล้วก็นัสึมินั่นเองเอาจริงๆผมจำไม่ได้ว่า ไอ้ detail ตรงเนี้ยภาคอื่นเนี่ยได้มีบอกไว้หรือเปล่านะแต่ว่าด้วยความที่ภาคเนี้ยบทของพี่ชายเขาเนี่ยน้อยมาก ไม่สิมากที่สุดอยู่ดีอะถ้าเทียบกับตัวละครชายตัวอื่น แต่ว่าผมก็จำชื่อพี่แกไม่ได้ไง ก็เลย ไม่รู้ว่าจะแบบ พูดยังไงดีแต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาก็มีการแบบใส่มานะว่าแบบตัวละครตัวเนี้ยมีชื่อว่าอะไร แต่ว่าใส่มาแบบว่าช่วงเวลาที่แบบสำคัญจริงๆ ซึ่งผมว่ามันก็ดีนะคือด้วยบทของพี่ชายในภาคเนี้ยมันก็ถูก ลดบทบาทจน เราแทบ จะไม่รู้สึกของการมีตัวตนเลยแต่ว่าผมก็เข้าใจแล้วว่ามันอาจจะทำให้เรื่องเนี่ยมันจะได้ดูไม่ เศร้าจนเกินไปนะครับในช่วงท้ายซึ่ง ขนาดว่าลงแบบซอฟต์ๆแล้วนะว่าแบบตัวละครตัวนี้มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะก็ยังอยู่แต่ว่าสำหรับผมมันก็ยัง ผมก็ยังรู้สึกเหมือนตัวละครนะว่ามันก็ยังแอบเหงาๆอยู่ดีอะ ถ้าเกิดแบบในกรณีที่พอมีภาคต่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอเรามาพูดถึงภาคต่อแล้วเนี่ย ถ้าเรื่องมันยังไปต่อหมายถึงว่าถ้ายังทำภาคต่อแล้วยังเดินไทม์ไลน์เหมือนกับภาค non-stop อย่างเงี้ย ผมคิดว่าตอนจบ ของภาคต่อไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เศร้าหนักเลยนะเพราะว่า ภาคเนี้ยเป็นตัวพี่ชายจบใช่ไหมซึ่งนั่นหมายความว่าภาคต่อไปตัวละครที่จบก็จะเป็นในส่วนของตัวโคมารินั่นเองนะครับที่จะต้องไปต่อม.ปลายในเมือง ซึ่ง มันก็อาจจะดู เศร้าอ่ะคือต่อให้แบบ มันมีตัวละครตัวอื่นอยู่ก็เนี่ยตัวละครตัวอื่นมันก็ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะแต่ว่า ด้วยความที่ตัวละครตัวอื่นที่พูดมาเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบ จุดเริ่มต้นเขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวในโรงเรียนด้วยอยู่แล้วอะเราเลยจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะแต่ว่าตัวของโคมารีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวหลักของเรื่องด้วยปรากฏตัวอยู่ในฉากโรงเรียนแล้วก็มีบทบาทด้วยเช่นเดียวกันอย่างเงี้ย ถ้าเกิดแบบมีภาคต่อจากนั้นไปอีกเนี่ย มันก็อาจจะดูเศร้าแล้ว เพราะว่าถ้ามีการพูดถึงฉากห้องเรียนอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องอยู่ที่มุมของทีมทำอนิเมะหรือว่าทีมเขียนบทแล้วล่ะว่าถ้าสมมุติว่าต้องมีภาคต่อจริงๆเนี่ยเขาจะเดินเรื่องหรือว่าเดินไทม์ไลน์เรื่องไปในทางไหนนะ ก็สำหรับรีวิว Non non biyori nonstop หรือว่า Non non biyori ภาค 3 ชื่อภาษาไทยก็คือสาวใสหัวใจบ้านทุ่งก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ก่อนจะลาจากกันไปผมก็ขอปิดท้ายด้วยกิมมิคสำคัญของเรื่องแล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เนียนพัส